สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมในทุกๆสถานะสำหรับราศีธนูนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2024 channel นี้วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Line @TikTok นะคะสำหรับท่านใดสนใจจะสนับสนุน channel เราด้วยการเช่าบูชาหินมงคลวัตถุมงคล คลิกไปที่ลิงก์ Instagram อ่านรายละเอียด ถ้าชอบชิ้นไหนติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เอาละอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็ขอขอบคุณที่ support channel เราเรื่อยมา เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ไล่เรียงไป ขอทราบพลังงานขอความรักของคู่ที่เป็นประเด็นปัญหา ราศีธนู ความรักคู่ที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นะ หรืออาจจะ no contact ก็ได้ ขอทราบพลังงานความรักสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนค่ะ โอเค การสื่อสารมาถึงแล้วนะคะ ราศีธนู เพราะว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่ามัน เป็นการ์ดแห่งการสื่อสารสำหรับ 8 ไม้เท้า การ์ดก็ค่อนข้างชัดดังนั้นไม่ clarify โอเคค่ะ สำหรับความรักของคู่ที่เป็นประเด็นปัญหาถามว่ามีเกณฑ์กลับมาไหม พลังงานของการรีคอนมันมีทั้ง2ใบ แต่มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ ในช่วงเดือนเมษายนอยู่ที่หมายเลข 8 อาจจะ 8 วันหรือว่า 8 สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบ ก็อยู่ที่ประมาณ 2 เดือนนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมานะ แต่ว่าการกลับมาของเขาอยากจะให้ระมัดระวังนะคะ กลับมาเขาก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่อยากจะกลับมานะคะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไพ่คามามันขึ้นที่ฝั่งคุณ คุณจะตกอยู่ในวังวนเดิมๆ ถ้าเขากลับมาแล้วไม่ได้เริ่มต้นใหม่แบบจริงจัง เขาอาจจะผลักคุณไปอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ การกลับมาหนนี้จะเป็นการกลับมาพูดคุยเคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหาคาใจ นะแต่เขาจะคลุมเครือในเรื่องจะไปต่อหรือพอแค่นี้คือเขาจะให้คุณเป็นคนกำหนดเส้นทางในความสัมพันธ์เองซึ่งมันไม่ work นะคะพลังงานออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะตัดสินใจบล็อกเขาก็ได้คือไพ่บล็อกมันขึ้นนะเพราะว่าถ้าคุณตัดสินใจบล็อกอะค่ะสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตมากกว่านี้นะจะมีคนที่คู่ควรเข้ามาแล้วก็เป็น good karma พลังงานออกมาบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ก็จะต้องดีลกับ2 karma 1คือ good karma กับ bad karma นะคะก็คือคนที่จะเข้ามาเป็นความรักดีๆครั้งใหม่กับรักครั้งเก่าซึ่งเขาจะยังคงเหมือนเดิมพลังงานก็คือมันยังอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนแม้ว่าเขาจะกลับมาในปลายทางข้างหน้า in the near future ค่ะ คุณน่ะมีเกณฑ์จะต้องตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองนะคะหรือว่าการมาของเขามันอาจจะมาชั่ววูบเดียวนะแล้วก็ไม่ได้มีความมั่นคงอยู่นะก็มีเหตุที่จะต้องให้ห่างกันไปแล้วก็จะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่าอยู่ดีแหละนะคะ แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่ว่าเขาจะพยายามรีวิวความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดีมากยิ่งขึ้นแต่ในท้ายที่สุดอ่ะมันยังจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ต้องตั้งสติให้ดีๆนะอย่าเอาความรู้สึกเดิมๆหรือว่าบางทีก็ดีใจเนาะที่เขากลับมาแต่ว่าจะไปต่อยังไงในวันข้างหน้าต้องดูด้วยเพราะเหมือนมันจะไปต่อไม่ได้เพราะมันจะอยู่ในวนลูปเดิมนะคะวังวนเดิมๆที่เคยเจอนั่นแหละก็จะเจอซ้ำๆอยู่เหมือนเดิม เขาอาจจะเห็นเราเป็นของตายก็ได้ต้องระวังให้ดีนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินนะคะธาตุลมได้นะมีเกณฑ์ประมาณนี้สำหรับ ความรักของคู่ที่เป็นประเด็นดังนั้นถ้าอดใจรอได้ค่ะขอให้รอรักครั้งใหม่ที่ดีหรือว่าถ้ามีเข้ามาอยู่แล้วอ่ะ ยังไงก็ขอให้ยึดคนที่เขาเห็นเราเป็นคนสำคัญไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ เพราะว่าในปลายทางข้างหน้าเนี่ยคนที่คุณจะอยู่ด้วยเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ชัดเจนกับคุณจริงๆแล้วก็คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย ต้องระวังนะว่าเขามีคนอื่นคุยหรือเปล่าด้วยนะคะประมาณนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก แองเจิลกันหน่อยนะคะสำหรับ ความรักของ คู่ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นะคะดูสิคะว่าแองเจิลมีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะ ขอคำแนะนำจากแองเจิลค่ะ โอเค you deserve love คุณเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ทุ่มเทมากในเรื่องความรักความสัมพันธ์ดังนั้น คุณคู่ควรกับ True Love ค่ะรักแท้ที่แท้จริงของคุณมากกว่า ซึ่งถามอาจารย์ซันอะอาจารย์ซันอยากจะบอกว่ามันเป็น New Energy มากกว่านะคะ คุณดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตแล้วนะ ทั้งคนใหม่คนเก่า ดังนั้นตัดสินใจเลือกให้ดี เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่นะ ขอสร้างพลังงานความรักสำหรับคนมีคู่ ก็ขออภัยค่ะคนโสด ขออภัยราศีธนูนะคะ ขอทราบพลังงานความรักคนโสดค่ะ แหมมีการขานผิดเล็กน้อยต้องขออภัยอย่างสูงเลย ขออภัยนะตัวเอง <laughs> ราศีธนูคนโสด คนโสด อาจจะมีการ ได้ดีลกับคนแดนไกลไหมยังไม่ทันพูดเลยก็มาทีเดียวนะ เกณฑ์ว่าเนื้อคู่ที่จะเข้ามาหนนี้เป็นชาวต่างชาตินะคะ คนโสด โสดสนิทไหนดูซิเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ อาจจะเข้ามาถึง2คนนะ แต่ว่า รอได้ไหมเหมือนจะไม่ใช่เดือนนี้นะคะ เพราะว่าไพ่รอขึ้น รอเวลาที่เหมาะสม รอโชคชะตาเนาะ เพราะว่าไพ่เงินขึ้นเยอะกว่าค่ะนะคะ โอเค ไม่ต้อง clarify ละ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ที่ผูกพันกันนะคะ แต่ไพ่รอเยอะเลยเห็นไหมคนโสด รอก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบนะคะ เอาไปนว่าเดือนเมษายนให้โฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินก่อนนะคะ งานดีมาก เงินจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆ ได้เงินก้อนโต แล้วก็อาจจะได้เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาคุย แต่ว่ายังไม่ถูกใจก็อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจเลือกสำหรับคุณคนโสด แล้วก็ในหลายๆท่านเนี่ยไพ่โป๊บขึ้น มีเกณฑ์ว่าการงานที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ธุรกิจการค้าที่มันติดขัดในเดือนนี้ดีมากๆ ยอดขายดีค่ะ แล้วก็จะมีเงินเก็บเข้ามาในบัญชีเยอะขึ้น อย่างน้อยๆความรักไม่มาแต่เงินมาก็สบายอกสบายใจกว่า เพราะว่าเนื้อคู่ของคุณไพ่คอยขึ้นเยอะมากเลย คงจะต้องรอให้หลังเมษาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเช็คพลังงานอีกที แต่ถ้าเอาแน่ๆว่าถ้าเมื่อไหร่จะเนื้อคู่ ตอนนี้มันตกอยู่ที่เลข2เนาะ ก็อาจจะต้อง2เดือนขึ้นไปถึงจะมีเกณฑ์ได้พบเจอเกี่ยวเนื่องกับเดือน2นะคะ ชาวธาตุดินจะให้โชคลาภ ชาวราศีสิงห์จะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะมีความเมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษในเดือนนี้ อาจจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเงินที่ หยิบยืมไปนะคะ สามารถหาใช้คืนได้นะ แล้วก็ถ้าใครเป็นหนี้คุณก็อาจจะได้หนี้อาจจะได้เงินคืนประมาณครึ่งหนึ่งเชียวนะ ก็จัดไว้เยอะนะ เพราะว่าเขาอาจจะติดหนี้คุณค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็ไพ่พบขึ้นก็ขอให้ไปทำบุญนะคะ ตามศาสนาที่คุณนับถือนะ เพราะจะยิ่งเสริมพลังงาน Good Vibration ดึงสิ่งดีๆ ดึงเนื้อคู่ ดึงคู่ พาร์ทเนอร์ ทางการเงิน คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ เพราะพลังงานในเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูทางด้านการเงินนะคะ จากชาวราศีสิงห์เป็นหลัก จากคนในที่ทำงาน จากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าจากครอบครัวน้อยหน่อย อาจจะจากกัลยาณมิตร มีเกณฑ์ได้พบปะกัลยาณมิตรหน้าใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้หนทางใหม่ในเรื่องของธุรกิจการงาน มีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้าหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็งาน work เงินดี แล้วก็เนื้อคู่อาจจะตามมาได้จากการเดินทางนะคะ แต่ก็จะอยู่ในช่วงของนี่แหละ 1 หรือ 2 เดือนขึ้นไป เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเช็คพลังงานกันอีกทีหนึ่ง เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร โอเคบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แต่ว่าคนที่จะให้ลาภสูงสุดนะคะ New Energy ที่จะเข้ามาเป็นให้เป็นผู้อุปถัมภ์หรือว่าเป็น partner เข้ามาให้โชคให้ลาภคุณนะคะ เป็นชาวราศีสิงห์นะ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์เยอะอยู่นะคะสำหรับคุณคนโสด ดังนั้น Hanged Man บอกรอไปก่อน อย่าเพิ่งรีบ เนื้อคู่คุณมี แต่เดี๋ยวเขากำลังจะเข้ามานะคะ และเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเช็คพลังงานกันอีกทีหนึ่งเรื่องสุขภาพ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มีแค่ไมเกรนเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากแองเจิลสำหรับคนโสดกันนะคะ คนโสดราศีธนูแองเจิลมีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ โอเค worth waiting for มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอย อาจารย์ซันถึงได้บอกว่าให้อดทนรอนะคะ คุณจะได้เจอ life partner หมายความว่าอะไร หมายความว่าคู่ชีวิตที่คุณใฝ่ฝันนะคะ คุณจะได้เจอ ช่วงนี้ก็ออกไปเที่ยวก่อน ออกไปมีความสุข ทำจิตทำใจให้สบาย แล้วเดี๋ยวคนที่ใช่ก็จะเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีธนูค่ะ บรรยากาศยังตึงเครียดอยู่นะ <laughs> คุณน่าจะเบรกแล้วมั้งเนาะเดือนเมษายนคุณอาจจะเบรก เขาน่าจะมีภาระทางครอบครัวนะคะ เขาอาจจะมีภาระในเรื่องของบุตรก็ได้ คุณอยากไปไปมาๆกับเขาสิ <laughs> คุณเนี่ยประมาณว่าเดี๋ยวบล็อกปลดบล็อกเดี๋ยวบล็อกปลดบล็อกเขาหรือเปล่า เพราะยังมีความหวัง แต่ไม่ได้คนนี้ต้องบล็อกจริงจังแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยว clarify ให้นะคะ โอ้โห ขนาด clarify แล้วก็ยังอาการทรงตัวอยู่นะเธอ เอาล่ะ ไม่ต้อง clarify แล้วเนาะ เป้าหมายระหว่างคุณกับเขาไม่ตรงกันนะ คุณต้องยอมรับในข้อนี้ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่ serious คุณต้องการเนื้อคู่ แต่เขายังไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะคะ ไพ่เนื้อคู่ไม่ได้ขึ้น ไพ่เนื้อคู่ขึ้นที่อนาคตนะ เป็นหนุ่มหรือสาวชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคนรักเดียวใจเดียวซื่อสัตย์มั่นคง รักไร้เงื่อนไข แต่ไม่ใช่คนนี้ สถานการณ์จะยังคงความอึดอัดนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน อึดอัดมากซะจนเขาจะใช้ความไซเลนความเงียบหรือความไม่ใส่ใจในการพูดคุยทำให้คุณบล็อกเขาไปเองนะ เป็นวิธีคลาสสิกที่ทำให้ดูเหมือนฉันไม่ผิด เขาไปของเขาเอง คุณไม่ใช่ priority ของเขา คือคุณไม่ใช่เป้าหมาย คุณไม่ใช่สิ่งสำคัญของเขานะคะ สิ่งสำคัญของเขาก็คืองานเงิน แล้วก็ครอบครัวเดิมของเขา เขาอาจจะยังคงคุยกับอดีตสามีอดีตภรรยาของเขาอยู่ถ้ามี หรือว่าเขาอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องลูก แต่อยากได้คนคุยเผื่อไว้ในวันข้างหน้า เผื่อไว้ในวันข้างหน้าเผื่อเกษียณ เผื่อไว้ในวันข้างหน้าเผื่อไม่มีใครก็ค่อยดีลต่อนะคะแล้วก็เป็นคนที่บ้างาน ถ้าถามว่าให้เขาเลือกมาเจอมาคุยกับใคร ถ้าเกิดยุ่งๆอยู่เขาก็จะไม่คุยกับคุณเลย คือจะไม่แบ่งเวลาเลย ดังนั้นมันก็จะเกิดการเงียบกันเกิดขึ้น เพราะไพ่เงียบมันมาแล้วนะคะ แล้วมันก็จะ เหมือนกับ จะทำให้คุณอึดอัดทนไม่ไหว แล้วก็ไปเองในความไม่ชัดเจนในครั้งนี้นะคะตัวเขาเนี่ยต้องการคนที่ใช่จริงๆ เพราะพลังงานควีนเหรียญ ถามว่าตัวเขามีตัวเลือกไหม 5 ดาบมีนะคะ เขาอาจจะต้องขอเวลาหรือใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกว่าในท้ายที่สุดเขาจะลงดาบที่ใคร ลงดาบก็คือจะบล็อกใครนั่นเอง มันเลยทำให้คุณอึดอัดคุณอาจจะรู้สึกอยากจะไปตั้งหลายทีแล้วแต่มีความรู้สึกว่าเอาหน้ารออีกหน่อยทนอีกหน่อยเพิ่งคุยกันเองทนอีกหน่อยทนมาเป็นปีหรือเปล่าทนมานานหรือยังเนี่ยทนมา 7-8 เดือนหรือเปล่าหรือว่าถ้าเพิ่งคุยกันแล้วเป็นแบบนี้ก็บอกได้เลยว่าการที่คุณจะเป็นเมนหลักหรือว่าเป็นตัวเลือกแรกๆต้นๆก็น่าที่จะยากทำให้มันง่ายโดยที่เราไม่ต้องเป็นตัวเลือกเขาจะดีที่สุดนะคะเดี๋ยวอาจารย์ซัน clarify ไพ่หลักนะให้นะคะเดี๋ยว clarify พลังงานหลักให้ เดี๋ยวดูซิว่าในท้ายที่สุดจะเป็นยังไงนะคะสำหรับคนคุยไม่ชัดเจนนะ ไหนดูซิ คุณจะต้องมีการยุติบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะคะ คุณจะมี new energy ใหม่เข้ามาแล้วบอกเลยว่าเขาเป็นเนื้อคู่ นะคนคนนี้จะทำให้คุณผิดหวังในอนาคต นะคะดังนั้นขอพรเรื่องคู่แท้ไว้ไม่ใช่เหรอคะแต่คนคนนี้ไม่ได้มีพลังงานเป็นคู่แท้เลยสักหยาดหยดเดียว <laughs> ไม่มีเศษเสี้ยวของความรู้สึกเลยเธอ จะไปอยู่กับเขาทำไมนะคะตัดสินใจเลือกให้ดีนะถ้าอดทนรอได้ ในช่วงประมาณนี่แหละ เดือนเมษาถ้าเปิดโอกาสให้ตัวเองมีสิทธิ์ได้เจอเนื้อคู่ของคุณจริงๆนะคะแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเช็คกันอีกทีพลังงานเนื้อคู่ที่แท้จริงสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมันจะเป็นประมาณนี้ต่อให้พยายามยังไงอ่ะคุณก็จะเหนื่อยอย่างเดิมเพราะเป้าหมายไม่เหมือนกันเขายังไม่ได้มองเห็นอนาคตในตัวคุณแต่คุณมองไกลมองไปไกลแล้วเหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่านะคะ เอาละทีนี้คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับพลังงานใหม่ก็เป็นธาตุน้ำธาตุไฟ แต่ว่าคนที่ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ชาวธาตุลมได้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยให้คุณแบบเงียบๆเหงาๆเศร้าๆไปเองนะคะ เป็นวิธีที่ สุดจะคลาสสิกของคนขี้ขลาด ที่ไม่กล้าบอกว่าผมมีตัวเลือกแล้วก็ คุณยังมีบางอย่างที่ผมยังรู้สึกว่าไม่อิน ถ้ากล้าบอกแบบนี้ซักก็จบไงแต่เขาไม่บอกเขาก็ยังคุยดีกับคุณอยู่คุณก็มีความหวังไปเรื่อยๆเอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กัน ขอคำแนะนำจาก Angel แต่ถ้าเขาชัดเจนกับคุณแล้วขอเป็นแฟนแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่คนมีคู่นะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ โอเค อย่าไปไปมามาสินะคะจริงๆแล้วคนมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจนะแต่ว่าคุณไม่ปล่อยเลยอะพอไม่ปล่อยมันจะวนลูปเดิมนะคะบล็อกไม่บล็อกคุยไม่คุยบล็อกไม่บล็อกรออีกหน่อยเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ เลยทำให้เนื้อคู่ของคุณที่คุณจะแต่งงานด้วยมาช้าเอาจริงๆแล้วคุณมี แล้วถ้าเกิดว่าเปิด option ให้กับตัวเองอ่ะคุณได้เจอคนใหม่เร็วขึ้นด้วยนะซึ่งเป็นเนื้อคู่เป็นคนที่คุณจะแต่งงานด้วยนะคะ เอาล่ะ มาถึง คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีธนูนะคะ ขอทราบพลังงานคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นราศีธนู จะมีการสื่อสารจะมีการเดินทางแล้วก็จะได้รับข่าวดีที่ทำให้คุณใจฟูนะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดด้วยคู่ของคุณเริ่มคิดถึงคุณมากแล้วก็ระวังการหึงหวงนะเขาหวงคุณมากอาจจะหึงอ่ะนะคะเพราะว่าอยู่ไกลกัน อยู่ใกล้กันในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ว่าพลังงานเหมือนอยู่ไกลกันนะคะต้องใช้สื่อโซเชียลเป็นหลักซะส่วนใหญ่เลย โอเค แหมคุณมีเสน่ห์สำหรับคู่ของคุณมากเนี่ยพลังงานการหึงหวงการเปย์การมาหานะคะแล้วก็ระวังนะแหวนอาจจะลงนิ้วแบบไม่คาดคิดก็ได้นะคะแต่ว่าเสียใจด้วยนะถ้ารอเรื่องแต่งงานต้องรอให้พ้นเดือน3 เดือนขึ้นไปก่อนนะคะ อันนี้ถ้าหมายถึงเรื่องการแต่งงานนะคะการได้อยู่ร่วมด้วยกันเนี่ย รอหน่อยนะคะแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการสวีทหวานแหละเดือนนี้เป็นเดือนสวีทหวานมากคู่อาจจะมาพร้อมของขวัญหรือส่งของกำนัลมาให้ส่งเงินมาให้นะหรืออาจจะสับกันได้เป็นเดือนที่จะได้เจอกันหลายๆท่านถ้ารอเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรใดๆอยู่ก็ มีเกณฑ์ว่าคู่ของคุณจะได้เดินทางมาหาคุณตามที่นัดหมายกันไว้นะก็ไม่น่าจะเกิน5สัปดาห์แล้วก็ไม่น่าจะเกิน5เดือนนะคะหรือตัวคุณน่ะมีเกณฑ์ที่คู่ของคุณจะ offer ไปเรียนรู้ดูใจสานสัมพันธ์หรือว่าไปมีความสุขอยู่ด้วยกันที่ประเทศที่เขาอยู่ก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกันที่ได้อยู่ร่วมกันนะคะก็เป็นช่วงที่คุณ happy โคตรจะมีความสุขแล้วก็ระวังนะแหวนมั่นจะลงนิ้วแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าถามเรื่องแต่งงานให้รอก่อนนะคะ 3-4 เดือนขึ้นไปแต่เอาเป็นว่าถ้าจะเอาฤกษ์บริดวกจริงๆก็ให้เดือน10ดีไหมคะเดือน10มีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะคะมีเกณฑ์จะจดทะเบียนสมรสมีเกณฑ์จะลั่นระฆังวิวาห์แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ย้ายที่อยู่ไปอยู่กับคู่ของคุณมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนสถานะได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษในหลายๆท่านเพราะว่า The Fool นะอาจจะเป็น long distance relationship อาจจะดีลกับชาวต่างชาติได้หรือว่าถ้าเป็นคนไทยด้วยกันก็เตรียมแต่งงานเลยค่ะนะคะเตรียมสร้างครอบครัวแล้วก็เตรียมย้ายถิ่นฐานเนาะเพราะว่าพลังงานการโยกย้ายมันอยู่ที่ฝั่งคุณเตรียมย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับคู่ของคุณได้เลยนะคะก็ ในช่วงเดือน 10อ่ะถ้ารอได้ให้รอไปถึงตรงช่วงนั้นนะคะ เพราะพลังงานการสร้างครอบครัวของคุณในช่วงเดือน 10เนี่ยดีมาก จะเสริมสมดุลให้กับชีวิต เสริม vibration ให้อยู่ด้วยกันและยิ่งมีความสุข ดังนั้นก็อย่ารีบแหวนลงนิ้วแล้วก็รอก่อนนะคะ แต่ว่ามีเกณฑ์อาจจะจดทะเบียนสมรสกันก่อนจัดพิธีนะคะ เพราะว่าไพ่แต่งงานของคุณมันขึ้นแล้วก็ไพ่ครอบครัวนะไพ่แต่งงานขึ้นทั้ง2ใบแล้วไพ่ครอบครัวนะดังนั้นก็บอกไว้ก่อนว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีธนูนะคะแต่ถ้าไม่พร้อมก็เลื่อนได้เลื่อนไปปีหน้าได้ยิ่งดีเพราะราศีธนูเนี่ยปีหน้าจะเป็นปีที่เสริม vibration คือ good vibration ตามแถบตะวันตกนะคะ เกี่ยวเนื่องกับคนชาวธาตุไฟ จะให้โชคลาภคุณเนื้อคู่ให้โชคลาภคุณเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดิน 30% เอาละเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กันนะ ขอคำแนะนำจาก Angel สำหรับคุณค่ะ เรามาดูกันหน่อยว่า Angel มีอะไรอ่ะที่จะบอกคุณนะ โอเคแหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถึงคุณทั้งคู่ก็ยังมีอารมณ์สวีทหวานมุ้งมิ้งคิดถึงกันนะยังคุยกันนี่ก็ยังเหมือนหนุ่มๆสาวๆยังเหมือนครั้งแรกที่เราเจอกันนี่แล้วก็คู่ของคุณจะ offer ทางด้านการเงินดีทีเดียวหรือว่าได้โชคลาภทางด้านการเงินจากคู่ของคุณนะคะแล้วก็จะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในการวางแผนชีวิตใหม่เกิดขึ้นนะคะใดๆเลยการออกบอกว่าคุณและเขาอะค่ะจะส่งมอบความรักให้กันเหมือนเวลาที่คุณทั้งคู่มอบความรักให้กับตัวเองก็ถือว่าเป็นความรักกันและกันที่ แฟร์นะความรักที่ดีมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละรักและห่วงใยกันเหมือนเป็นคนคนเดียวกันนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ